สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนหรือว่าชาวราศีมีนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับหมอทิพย์ในช่อง Tarot Oracle Lover นางฟ้าทิพย์กันค่ะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ นับแบบโหราศาสตร์ไทย เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ ถ้าท่านใดที่ทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่า วันนี้เราจะมาดูดวงความรักกันนะคะ ช่องนี้จะเป็นการอ่านไพ่แนวเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ถ้าเป็นช่องอื่นๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าดูดวงตามหลักของดวงดาวเคลื่อนย้ายเอ่ยหรือว่าดวงประจำเดือนอะไรต่อมีอะไรอ่ะ ไปดูใน เลื่อนไปที่หน้าช่องหลักนะคะ จะมีเลื่อนไปด้านล่างสุดจะมีช่องอื่นๆของแม่หมออยู่ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ก็จะมีประมาณ4ช่องนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หลักๆก็จะเป็น3ช่องนะคะ ช่องน้องแมวก็จะเป็นอีก1ช่องจริงๆมีเยอะกว่านั้นนะ <laughs> แต่ว่าหลักๆนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากจะดูอย่างอื่นจะดูการงานการเงินหรืออะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าช่องนี้ก็จะแนวเกี่ยวกับความรักให้ล้วนๆเลย วันนี้เราจะมาดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2568 แม่หมอมาช้าโคตรๆ <laughs> ต้องขออภัยจริงๆนะทุกคนช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนแห่งการทำบุญทำกุศลเนาะแล้วก็แม่หมอก็ทำงานช้าด้วยแหละทำหลายช่องนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ อ้างแต่ลอดนะ <laughs> มาดูกันนะคะมาช้าดีกว่าไม่มานะคะ มาดูกันด้วยไพ่น้องแมวเหมียวครองโลกนะคะ เป็นไพ่ทาโร่น่ารักน่ารักขี้อ้อนขี้อ้อนนะคะ ของน้องแมวเหมียวนะคะ ไพ่ พรหมชาติค่ะ ไพ่ธรรมศิลป์ ช่วงท้ายจะพาเพื่อนๆจับ น้องเป็ดด้วยนะคะ นี่ไม่ได้เอาน้องเป็ดมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันเนิ่นนานแล้วนะคะ ก็เอามาซะหน่อยนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ติดตามแม่หมอมาตั้งแต่ช่องก่อนๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีหลายๆช่องนะคะ ก็จะรู้น้องเป็ดสนุกแค่ไหน <laughs> ของดีมีช่วงท้ายนะคะ น้องเป็ดก็จะบอกชื่อนามสกุลชื่อเล่นก็ได้นะคะ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ อาชีพเอ่ยอะไรเอ่ยนั่นแหละนะคะ สนุกสนุกนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูให้แม่หมอหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยล่ะ แล้วก็รับเอาแต่พลังงานดีๆไป รับเอาแต่พลังงานบวกๆไป อันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะ เพื่อนๆ มาดูกันพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นที่มีต่อคุณจะเป็นอย่างไรแบบไหน สำหรับชาวโสดก็ดีไม่โสดก็ตามนะคะ ดูได้หมดเลยเขาจะมามอบเรื่องของการเงินผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากเขานะคะ การเงินนะคะก็อาจจะเป็นตัวนำโชคให้กับคุณก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้ทำอะไรร่วมกันช่วงเวลานี้แหละดึงดูดซึ่งทรัพยากรโชคลาภนะคะ อาจจะหมายถึงเขาเองก็ได้ที่จะให้กับคุณนะคะ ผลประโยชน์นี้ หรือใครทำงานร่วมกันก็อาจจะเป็นเงินก้อนแรกนะคะ เรื่องของการของคู่กันแล้วทำงานร่วมกันอะไรแบบนั้นนะคะ แน่นอนว่าเขาเป็นตัวนำโชคแน่ๆนะคะ โอ้อาจจะเป็นคนไกลซะด้วยสิหรืออาจจะเป็นคนที่ อยู่เมืองไทยเหมือนกันก็ได้แต่อาจจะไกลต่างจังหวัดต่างอำเภอหรืออะไรก็ตามทีหรือว่าจะเป็นแห่งความสำเร็จก็ได้นะคะพลังงานของดินน้ำลมไฟมาหมดทุกธาตุแล้วถ้าเกิดว่าคุณสมมติว่าคุณเป็น ชาว มีนเป็นชาวธาตุน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่เขาก็ขึ้นมาหมดทุกธาตุแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณอาจจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ ในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะมีสภาวะของการเติบโตและการทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จบางคนอาจอยู่ไกลกันนะคะ อยู่ไกลบางคนอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนบางคนอาจจะเป็นต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเลยก็ได้นะคะ แต่แน่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะขยับไปในความชัดเจนมากขึ้นหรือประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้น นี่แล้วก็การจัดการ Infinity แม้ว่าจะหินสักแค่ไหนอุปสรรคมากสักเท่าไหร่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาจะเข้ามาเพื่อพิชิตใจหรือว่าจะแก้ไขกับทุกสถานการณ์ ความเข้มแข็งในตัวตนของเขาน่ะนะคะสตรองเข้มแข็งและการจัดการของเขาได้เป็นอย่างดีเลยทุกอย่าง ที่ตัวเขาจะจัดการในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณได้ลงเอยเป็นอย่างดีนะคะจึงประสบความสำเร็จไพ่ทั้ง3ใบเป็นไพ่ที่ดีหมดเลยนะคะ อ้าวนะคะ Page of Swords นะคะ เด็กน้อยถือดาบเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจในตัวเองมีสัญชาตญาณในการเป็นตัวของตัวเองร่วมด้วยนั่นแหละแต่ว่า บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบอดทนอดทนเก่งนะฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคได้เป็นอย่างดีแม้ว่ามีปัญหาเรื่องของคู่แข่งเรื่องของหัวใจอะไรก็ตามทีหรือว่าเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะเขาจะเป็นคนที่เอาชนะกับทุกสิ่งด้วยความอดทนแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้อ่ะ ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาชีวิตในสิ่งที่เขาเป็นในตัวตนของเขาอ่ะนะคะ แล้วก็จะพาคุณรวยด้วยเขาไม่ได้มาเล่นๆบอกเลยว่าคนคนนี้เอาจริงนะคะเป็นคนที่ขยันเอาการเอางานเป็นคนที่ทุ่มเทภาคเพียร ขยันไม่พาคุณอดตายหรอกเนี่ยพลังงานของ8เหรียญขึ้นมานะเขาทุ่มเทมากมายนะคะในเรื่องของการ สร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตนเขาเนี่ยนะคะก้มหน้าก้มตาทำมาหากินเพื่อที่จะสร้างฐานะเพื่อที่จะให้คุณ ได้มีชีวิตที่อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขไปด้วยกันนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าเขาเป็นคนที่ขยันมากนะคะเป็นคนที่ทุ่มเทและภาคเพียรใส่ใจในเรื่องของการทำมาหากินมากมาย และเป็นคนที่อดทนนี่แหละและจัดการกับทุกอย่างได้เป็นอย่างดีเขาจะมาต่อรองหรือปรับจูนเข้าหาคุณนี่แหละนะคะหากว่าคุณเป็นคนที่ดูใจแล้วแต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้เจอกันเลยอาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้เดินทางเจอกันนะคะเพื่อนๆอาจจะมีกินอาจจะเป็นรักทางไกลหรือว่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนในเมืองไทยนี่แหละนะคะแต่ว่าอาจจะอยู่ไกลออกไปก็ได้ บางครั้งคุณอาจจะได้เจอกันแล้ว อาจจะได้มีเหตุและปัจจัยให้ได้พูดคุยได้เจรจาได้ต่อรองอะไร อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายไปค้าไปขายของแล้วเจอกัน หรือทำงานร่วมกันหรืออะไรก็ตามทีแต่ตอนเนี้ย ถ้าหากว่าใครเล็งๆกันอยู่มีเกณฑ์จะชัดเจนขึ้นด้วยนะคะในความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จมากขึ้น Ten of Swords ใครที่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ ทุกอย่างกำลังจะจบลงแล้วนะคะ10ดาบคือเจ็บปวดหัวใจไม่ลงเอยสักที อะไรก็ไม่ได้อะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการปวดหัวมัวเกล้าหรือเรื่องราวแย่ๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ เคยมีปัญหาต่อกันทุกอย่างกำลังจะจบลงแล้วคือหนักสุดแล้ว แล้วก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ถึงเวลาแล้วถึงจุดสิ้นสุดของความที่ไม่โอเคต่อใจอะไรที่เรื่องเครียดตึงเครียดอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ มันจะเป็นไปในทางที่ดีแล้วนะคะ แต่ว่าต้องเรียนรู้จากการต่อรองการปรับจูนการปรับสมดุลกันด้วยนะคะ King of Cup เขาฉลาดพอเขาวางตัวเป็นซะด้วยหนักแน่นด้วยไม่ใช่อารมณ์เขาเป็นคนที่ไม่ใช่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนั่นเองนะคะ เติบใหญ่มากขึ้นเรียนรู้จากการที่จะ เจ็บปวดไม่เอาอีกแล้ว หลังจากที่แบบเคยแบบถ้าใครที่อยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าชัดเจนแล้ว มีเกณฑ์ทะเลาะกันก่อนหน้านี้นะคะเขาสำนึกรู้แล้วว่าตัวเขาไม่ควรจะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลแล้วเขาจะวางตัวเป็นช่วงเวลานี้นะคะ หลังจากที่การปรับจูนเข้าหากันนะคะ ก็จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น เรียกได้ว่าจบเรื่องราวแย่ๆใช่ตามนั้นแหละนะคะมันเป็นความชัดเจนขึ้นมา ความสำเร็จความชัดเจนขึ้นมา หนึ่งดาบ บางคนอาจจะเพิ่งเจอกัน แต่ว่าก็ลงเอยไปในทางที่ออกมา2ใบนะคะ พลังงานของ Judgment บางคนอาจจะเป็นความรักครั้งเก่า จูนเข้ามาหากัน วนกลับมาหากัน บางคนอาจจะเคยเลิกกันไปแล้วไปมีใหม่กัน แล้ววนกลับมาก็ได้ หรือบางคนจะหมายถึงทะเลาะกันก่อนหน้านี้ ตอนนี้แหละ เรื่องราวเก่าๆทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปนะคะ ขอแค่ว่าปรับสมดุลเข้าหากันให้ดีๆนะคะ ปรับจูนเข้าหากัน ปรับตัวนั่นแหละนะคะ หรือแม้กระทั่งว่า ตัวของเขาหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่จะปรับต่างคนต่างปรับนะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องราวเก่าๆ หรืออาจจะเป็นความรักครั้งเก่าคนเก่าก็ได้นะคะ 5 คทา อาจจะเคยมีปัญหาอุปสรรคด้วยกันนั่นแหละนะคะ Queen of Pentacles ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ลงทุนเป็นคนที่ใช้เงินเป็นหาเงินเก่งด้วยนะคะ แล้วก็ลงทุนเป็นด้วยในตัวตนของเขาเนี่ยไม่ให้คุณอดหรอกความอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะคะ ความร่ำรวยความมั่งคั่งนะที่ขึ้นมา เขาจะพาคุณรวยนั่นแหละนะคะ อะไรที่จบเรื่องราวแย่ๆทุกสิ่งทุกอย่างจบลงแล้วนะคะ ที่เคยทะเลาะเรื่องราวเก่าๆอย่าได้ไปยึดนะคะ ขอให้ปรับจูนและปรับสมดุลเข้าหากัน เดี๋ยวจะดีเอง พลังงานเขาค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลย เนี่ยเหมือนอย่าง King of Cups ขึ้นมา Strength Strong การจัดการ การบริหารและจัดการก็อาจจะเป็นเจ้าคนในคนก็ได้ อาจจะมีวุฒิภาวะที่ค่อนข้างที่จะเติบโตกว่าเดิมอะไรแบบนั้น หลังจากที่มีปัญหาอุปสรรคก็จะทำให้เขาได้เติบโตและเติบใหญ่มากขึ้น บางทีเขาก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีอัตตาตัวตนมีอีโก้สูงอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าพร้อมแล้วที่คือเรียนรู้จากการที่ไม่อยากสูญเสียคุณไปอะไรแบบนั้นก็ได้ แล้วเขาจะปรับปรุงตัวนะแก้ไขตัวเองอะไรแบบนั้น มาดูกันด้วยไพ่พรหมชาติกันนะคะ เอ้าเป็นคู่แท้ซะด้วยสิเป็นคู่บารมีด้วยนะบางคนนะคะสำหรับคู่บารมีบางคนอาจไม่ได้อยู่ด้วยกันอาจจะอยู่ไกลกันไปเลยอาจไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าก็เป็นคู่ที่มาเพื่อที่จะสร้าง มาเพื่อให้มาแบบรักอย่างไร้เงื่อนไขมาเพื่อที่จะให้ทุกอย่างหรือบางคนอาจจะเป็นคู่แท้คู่ชีวิตนี่แหละนะคะก็อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ อาจจะเป็นคู่ที่ครองตนด้วยพรหมวิหารสี่น่ะแล้วเรียนรู้จากการที่ก่อนหน้านี้ เอะอะเอาแต่ใจเหมือนความรักเด็กๆแต่ตอนนี้เริ่มเรียนรู้จากการที่จะเติบใหญ่มากขึ้นเรียนรู้จากการที่ว่า โอ้สักวันหนึ่งหากว่าต่อให้เรารักกันแค่ไหนวันหนึ่งเราก็จะพลัดพรากจากกันไปก็จะหันกลับมารักกันเรียนรู้จากความสำคัญที่เราเคยมีต่อกันใดต่ออะไรแต่ว่าเนี่ยการที่ให้อภัยการที่เรียนรู้จากการให้อันดับแรกคือให้อภัยตัวเองและให้อภัยคนรอบข้างคนรักหรืออะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นคนที่ดำรงตนอยู่พรหมวิหารสี่ก็จะมีความเมตตาและกรุณาสูง นี่เขาจะพาคุณรวยด้วยความมีหลักทรัพย์นะคะมีมรดกอาจบางทีบางคนอาจจะได้ มรดกจากคนรักก็ได้จะได้บ้านได้รถได้ที่ดินหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะมีด้วยกันก็ได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างความมั่นคงทางด้านฐานะทางด้าน เนี่ยการครองเรือนด้วยกันเนี่ยนะคะ หนักเบาเอาสู้บางคนอาจจะมีบริวารมากมายนะคะงานในบ้านบริวารเพศหญิงเหนื่อยใจนะคะหน้าที่ที่ดูแลหรืออาจจะหมายถึงเขาหรือเธอหรือเชิญคุณเองก็ได้นะคะพลังงานในเรื่องของความรักอาจสลับกันได้เขาอาจจะ เนี่ยทำงานบ้านหรืออะไรแบบนี้งานในบ้านก็ทำงานนอกบ้านก็ทำช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โอ้ยไม่ธรรมดาเลยพลังงานของเขาการที่เขาเป็นตัวของตัวเองของเขาของเก่าเก็บของเขาค่อนข้างเยอะบุญบารมีเขาค่อนข้างสูงแต่คนอื่นมองไม่รู้หรอกว่าเขาอะ บารมีของเขาอะแก่กล้าสักแค่ไหนการปฏิบัติในตัวตนของเขานะของภายในของเขานะโหบอกเลยว่าเขาจะลุกล้ำและก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะประมาณนี้เลยเขาจะมาพาคุณถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่เพียรที่จะ สร้างในเรื่องของบารมีเขาจะมาพาคุณไปเป็นคู่บารมีกับเขาอ่ะดังนั้นคุณเองจะหือรือกับเขาไม่ได้เลยแหละนะคะเขาค่อนข้างที่จะ ดึงคุณเข้าไปในสู่ กระแสแห่งธรรมนะคะแบบนั้นเลยมาตั้งแต่พรหมวิหารสี่นี้แล้วอ่ะ อาจจะเป็นลูกรักพระพุทธองค์ ปีละกา คุณอาจจะเกิดปีละกา หรือคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดปีละกา หรืออาจจะหมายถึงว่าสิ่งที่คุณจะเป็นในช่วงเวลานี้คือเปิดเผย มีความมั่นอกมั่นใจ หรืออาจจะหมายถึงว่าการเป็นตัวของตัวเองในสิ่งที่เขาหรือเธอคนนี้เป็น หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ มีความมั่นใจ บางทีอาจจะเปิดเผยในความสัมพันธ์ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ชัดเจนก็จะชัดเจนมากขึ้น แล้วยังเกี่ยวเนื่องกับรักทางไกล การเดินทางหรืออะไรแบบนี้ด้วย เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะ ปีละกา มาตาแม่ผู้อุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงมาดูแลใจใส่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะเป็นแม่ไม้ลูกติด หรืออาจจะหมายถึงฝั่งตรงข้ามก็ได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย หรือยังหมายถึงว่าพร้อมแล้วว่า มาเพื่อดูแลนะคะ หรืออาจจะมาพร้อมแล้วที่จะ แต่งงานแต่งการงานแล้วก็มีบุตรนะอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำรับสุดท้ายกัน มีปีละกานะคะที่ขึ้นมา ปีละกา การเป็นตัวของตัวเอง พลังงานของการดึงดูดกันหนักมากนะคะ พลังงานของมหาเสน่ห์ในการดึงดูด แล้วไม่รู้สิอะไรเขาก็ยอมคุณแหละตอนนี้นะคะ ยอมได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเจ็บปวดสักแค่ไหน ทุกอย่างมันจะจบลงในไม่ช้าในเรื่องของเรื่องราวแย่ๆ แล้วตอนนี้เขาจะยอมตามอกตามใจคุณและยอมให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่คุณปรารถนา แต่เอาจริงๆ ถ้าเป็นคู่บารมีเราก็ไม่อยากเห็นคู่ของเราเจ็บหรอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ก็จะไม่กลั่นแกล้งซึ่งกันและกัน ก็จะไม่ทำให้คู่นะ ต้องแบบทุกข์ใจลำบากใจ เอ๊ะ เราจะคิดเอ๊ะก่อนแล้วว่า อุ้ย สิ่งเนี้ยที่เราทำเขาอาจจะไม่พอใจ เหมือนกับใจเขาและก็ใจเราเหมือนกันนะ การครองตนด้วยพรหมวิหารสี่จะมีความเมตตากรุณากัน แล้วก็ยินดีต่อคู่ครองของเราได้ดีได้ดี หรือว่าส่งเสริมเกื้อหนุนคู่ครองนะคะ บางทีถ้าแบบ ทำอะไรผิดพลาดหรือพลั้งไปเราก็จะให้อภัยกันได้ แต่ถ้าเกิดหลายๆครั้งก็วางเฉย ปล่อยวางมันเป็นธรรมดาของโลกมนุษย์อะไรแบบนี้แหละนะคะ นะ จะเป็นแบบนั้นคือการให้อภัยกันได้ เขาจะพาคุณรวย แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยป่าวประกาศหรอกว่าเขาเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย เป็นคนที่มีฐานะ เขาจะไม่ค่อยชอบพูดจาอะไรแบบอวดอ้างหรืออะไรแบบนี้ แต่เขา มีความเติบโต เรียนรู้จากการที่จะร่ำรวยอย่างเงียบๆ เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างสมถะ เป็นคนที่ดำรงตนอยู่ในความพอเพียงสันโดษ เข็นโคกขึ้นภูเขา สำหรับบางคนอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ หนทางแห่งการที่จะได้อะไรไม่ได้มาอย่างง่ายดายหรอก แต่เขาจะมีความเพียรพยายามในการที่จะเข้าหาคุณให้จงได้นั่นแหละ เพียรพยายามที่จะครอบครองคุณจนได้ ศีลเสมอเราเจอกันนะจ๊ะ <laughs> ต่อทางขึ้นมานะคะ คุณจะได้รับความเป็นธรรมความยุติธรรมเมื่อที่คุณทั้งคู่ศีลเสมอเราเจอกัน ถ้าหากว่าใครมีเป็นปัญหาและ toxic ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับกฎหมายหรือว่า การต่อรองอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ใต้โต๊ะนะคะอันนี้เกี่ยวกับกฎหมายก็ได้เพราะเงินใต้โต๊ะขึ้นมาแล้วตาชั่งขึ้นมานะคะบางคนอาจจะ อยากได้อะไรเหรอก่อนหน้านี้ <laughs> ก่อนหน้านี้อะไรนะทำผิดพลาดพลั้งไปตอนนี้ยอมทุกสิ่งแล้ว <laughs> อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู น้องเป็ดกันนะคะมาจับเป็ดกันเพราะว่านี้ครบแล้วนะคะ ผู้ที่มั่งคั่งและร่ำรวย เว้นที่ไว้จับน้องเป็ด <laughs> มาเรามาจับเป็ดกันค่ะทุกคน อีกนิดนึงแถมนะคะ มีแถม <laughs> มีความแถม มาต่อกันด้วยที่เอาอาชีพก่อนนะคะ พลังงานสลับกันได้ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะคะไพ่ก็ดีหรือว่าน้องเป็ดก็ตามพลังงานสลับกันนะคะ วิศวะนะคะ วิศวะอาจจะมาเพื่อสร้างบ้าน ความมั่นคงของบ้านนะคะ ตุลตุลาการนะคะ มีเงินใต้โต๊ะเมื่อกี้เนี่ยนะคะ อาจจะมาทางด่วนนะคะ อาจจะแบบมีอะไรที่แบบใต้โต๊ะใต้โต๊ะอาจจะเข้าหาคนในครอบครัวคุณก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ เพื่ออยากพิชิตใจของคุณ หรืออาจจะมาแรงแซงทางคุณมาทีหลัง แต่ว่าได้พิชิตใจก่อนมาปุ๊บ มาเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอปั๊บอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำงานที่เป็นศาลตุลาการก็ได้ เป็นอัยการเป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับความยุติธรรม หมอนะคะ อาจจะเป็นนายแพทย์ อาจจะเป็นพยาบาลเป็นหมอมาเพื่อรักษามาเพื่อดูแล นักดับเพลิงนะคะ ใจร้อนร้อนใจร้อนรุ่มก็ฉีดให้จะได้เย็นสบายใจกันไปนะคะ ครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นครูเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันมียาดมด้วยนะ <laughs> บางทีอาจจะหมายถึงเรื่องร้อนรุ่มก่อนหน้านี้นะจะคลี่คลายกับทุกอย่างไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ ดมสักปื้ดสองปื้ดเดี๋ยวก็หายไปเอง <laughs> เรื่องราวของความแบบ บาดหมางกันทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรแบบนั้นนะคะ สู้ๆนะคะเขาเป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอ และเป็นคู่ที่ผูกมัดรัดตึงจองกันเอาไว้ซะด้วยสิเนี่ยนะคะ สายรัด โซ่ไม่ใช่โซ่สีสายรัดจองกันเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติแน่นะคะทำให้คุณอดหรอกนะคะเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายอร่อยทุกเมื่อแบ่งแม่หมอกินด้วยนะ <laughs> ห้ามกินคนเดียว <laughs> นะคะพระจันทร์นะคะแสงจันทร์นวลผ่องยองใย อีกฝั่งครองพระจันทร์ <laughs> เหนื่อยครึ่งหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้นะคะแน่นอนว่าอยู่บนโลกใบนี้สักแห่งหนึ่งนั่นแหละนะคะ แน่ เขาไม่ให้คุณอดแน่นอนวัวนมนะคะความอุดมสมบูรณ์ความที่กินดีอยู่ดีเมื่อมีสีสุข หางนางเงือกการวิธีมีบริวารความสวยความมีเสน่ห์ของนางเงือกเนี่ยนะคะมาแต่หางแต่ตัวก็เดี๋ยวตามมา <laughs> ขี่รถด้วยจะได้ออกรถให้แก่กันนะคะหรือว่าจะเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้นะคะได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถนี่นะคะได้ทั้งอสังหานี่นะคะ อักษรนี้ก็จะมีชื่อมีนามสกุลหรือชื่อเล่นก็ได้นะคะอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะ ตัว A ค่ะ ตัว L ดูเหมือนมีคู่ด้วยนะมีคู่ด้วยนะนี่ อุ้ยมีคู่สองคู่ด้วยนะ ไหนล่ะตัว K มาเป็นคู่จ้านี่นะตัวเองก็ K เขาก็ K K <laughs> ด้วยกันทั้งคู่เอา ตัว H นี่เห็นแล้วมาสองเลยนะคะ ตัว H H มา H มา H มา <laughs> ตัว D dog นะคะอันนี้ตัว U ค่ะ U U ไม่ใช่ I แหละ U นั่นแหละนะคะตัว W นะ <laughs> หมดแล้วนะคะทุกคนโอ้ยนะคะพลังงานนี้ อ่ะก็ว่ากันไปนะคะ อีกฝั่งของพระจันทร์ นั่นแหละไปฟังเอาได้ <laughs> หมอก็ลืมไปแล้วนะเมื่อก่อนร้องเพลงอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ร้องแล้ว มีแต่ไปฟังเพื่อนๆร้องเพลงกันเอาโอเคนะคะสิ่งใดที่คุณจะได้ความรักจากเขาในช่วงเดือนตุลาคมนะคะก็ไม่รู้แหละถ้าเพื่อนๆมารับชมรับฟังก็ขยับขยับไปอีก เป็นเดือนเลยก็ได้นะคะพลังงานนี้นะ <laughs> เพราะว่าไม่บอกว่าช้านั่นเองนะคะพลังงานอยู่ประมาณ1เดือนนะทุกคนสิ่งที่เขาจะมอบให้กับคุณคือจะขยับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นพร้อมที่จะ มาให้ความอุดมสมบูรณ์ให้ความร่ำรวยเขาเป็นคนที่ขยันและไม่ให้คุณอดอย่างแน่นอนแถมเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่มีเมตตากรุณาเป็นคนที่แบบพร้อมที่จะสร้างฐานะมีอสังหาไปร่วมกันอะไรก็ยอมคุณในทุกอย่างและช่วงเวลานี้อะไรก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องราวในอดีตที่ฝังใจทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงและเขาก็จะเพียรที่จะเข้าหาคุณและพาคุณรวยไปด้วยกันนั่นเองจึงน้อมรับเอาไปนะคะบ้านที่ดินอสังหารถลาอะไรแบบนั้นมีเกณฑ์การที่เดินทางด้วยนะคะวันนี้หมอก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนที่น่ารักทุกคนแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนสมหวังในรักแท้เจอคู่แท้คู่ชีวิตและคู่บารมีแน่นอนว่าเจอคู่บารมีแน่นะคะสำหรับบางคนเป็นคู่บารมีที่ ไร้เงื่อนไขและไม่ได้ต้องการที่จะอยู่ด้วยกันด้วยเพราะว่าคู่บารมีจริงๆคือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆมาเพื่อสร้างบารมีด้วยกันทั้งคู่แต่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันทุกด้านนั่นเองเพียงแค่ว่าไม่ได้อยู่หลับนอนกันไม่ได้อยู่ในที่เดียวบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรกันเหมือนคนทางโลกอะไรแบบนี้อันนี้คือไปสำหรับบุคคลที่เป็นคู่บารมีที่ปลายทางนิพพานเหมือนกันนะคะจะเป็นเช่นนั้นนะคะเพื่อนๆแต่บางคนก็อาจจะเป็นคู่ใหญ่คู่แท้คู่ที่แบบมาเกื้อหนุนอะไรแบบนี้นะคะประมาณนั้น จึงรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้พารวยพากันรวยยอมตามใจกันทุกอย่างจะเชื่อเถอะว่าหากเป็นคู่บารมีหรือคู่แท้จริงๆแล้วต่างคนก็ต่างรักและเมตตาต่อกันจะไม่ทำร้ายกันอย่างแน่นอนนะคะวันนี้แม่หมอไปกันแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะใครคอมเมนต์ขอให้สมหวังนะนะคะ แล้วก็ขอให้รวยๆกันทุกคนขอให้พบเจอคู่แท้คู่ชีวิตและคู่บารมีมาเพื่อฉุดดึงกันขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรมคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนากันทุกคนนะคะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ